สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วกับ Bedtime Story วันนี้นะครับเราจะมาเล่าเรื่องเอ็ดมันกับทุ่งทานตะวัน ไปรับฟังกันได้เลย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีเด็กชายคนหนึ่งชื่อว่าเอ็ดมันอาศัยอยู่กับพ่อของเขาที่กระท่อมหลังหนึ่งกลางหุบเขา ที่แห่งนี้เต็มไปด้วยป่าไม้ทุ่งหญ้าและแสงแดดอันอบอุ่นของฤดูใบไม้ผลิ เอ็ดมันนั้นชอบออกไปเดินเล่นและเด็ดดอกทานตะวันกลับมาบ้านทุกวันวันละหลายช่อเพราะดอกทานตะวันนั้นทำให้เขาคิดถึงแม่ของเขาที่เสียไปแล้ว เด็กชายพยายามเด็ดดอกไม้กลับมาให้มากที่สุด เพราะเขาอยากเก็บดอกทานตะวันไว้ดูคนเดียว เพราะสวนแห่งนี้เป็นสวนที่แม่ของเขารักมาก แต่ยิ่งเอ็ดมันเด็ดดอกทานตะวันไปเท่าไหร่กลับดูเหมือนว่ามันยิ่งผลิบานเพิ่มขึ้นทุกๆวันจนบานเต็มหุบเขาไปหมด เด็กชายพยายามเด็ดดอกไม้ให้มากที่สุด แต่ก็ไม่หมดสักทีจนวันหนึ่งเขาก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเหนื่อยล้าพ่อของเอ็ดมันเดินมาเห็นเข้าจึงเอ่ยว่าเอ็ดมัน ลูกไม่อาจหยุดดอกไม้ไม่ให้บานได้หรอกนะลูก พ่อลูบหัวเด็กชาย เมื่อถึงฤดูร้อนทานตะวันก็เบ่งบานแต่พอเข้าฤดูหนาว เดี๋ยวมันก็ร่วงโรยไปความตายก็เช่นกัน มันเป็นธรรมชาติของโลกนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความตายนั้นเป็นสัจจะของโลก ทุกอย่างล้วนเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา มีเกิดก็มีดับเฉกเช่นดอกไม้มีแย้มบานก็มีวันร่วงโรยชีวิตของคนเราเองก็เช่นกัน
นิทานเรื่องซินเดอเรลล่ากาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีสาวน้อยคนหนึ่งนามว่าเอลล่า เธอเป็นบุตรสาวของเศรษฐี หลังจากที่มารดาของเธอเสียชีวิตไปหลายปี บิดาก็ได้แต่งงานใหม่กับมาดามผู้หนึ่ง ซึ่งเป็นม่ายและมีลูกสาวติดมา2คน และแม่เลี้ยงของเธอก็ไม่ชอบเอลล่าเลยสักนิด จากนั้นไม่นานเศรษฐีก็เสียชีวิตลง แต่แทนที่ทรัพย์สมบัติจะตกเป็นของลูกสาวแท้ๆอย่างเอลล่า แม่เลี้ยงของเธอกลับครอบครองไว้ทั้งหมด และเลือกแต่สิ่งดีๆให้กับลูกสาวทั้งสองคนของเธอ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าสวยๆ อาหารอร่อยๆ หรือแม้แต่ห้องนอนอันอบอุ่น ซ้ำร้ายยังบังคับให้เอลล่าทำงานเป็นสาวใช้ คอยปัดกวาดเช็ดถู ทำความสะอาดบ้านตั้งแต่เช้าจรดเย็น มีเพียงช่วงกลางคืนเท่านั้นที่เธอจะได้รับอนุญาตให้นั่งพักพิงไฟคลายหนาว ซึ่งเศษเถ้าถ่านจากเตาผิงก็มักจะติดตามเนื้อตัวและใบหน้าของเธอ ทำให้พี่สาวทั้งสองคนตั้งชื่อใหม่ให้เธอว่าซินเดอเรลล่า ที่หมายถึงสาวน้อยในเถ้าถ่าน แต่แม้ซินเดอเรลล่าจะสวมใส่เสื้อผ้าที่เก่าและขาด เนื้อตัวมอมแมมไปด้วยเถ้าถ่าน ทำงานหนักทั้งวัน แต่สิ่งที่เธอมีก็คือความสวยและจิตใจที่งดงาม แม้แต่พี่สาวทั้งสองคนของเธอก็เทียบไม่ได้ อยู่มาวันหนึ่ง พระราชาผู้ปกครองเมืองได้ส่งจดหมายเชิญให้สาวโสดทุกคนร่วมงานเต้นรำที่พระราชวัง เนื่องจากพระราชาทรงต้องการให้เจ้าชาย ผู้เป็นโอรสเพียงองค์เดียว มีโอกาสได้พบปะหญิงสาวในเมือง และเฟ้นหาคู่ครองจากงานเต้นรำในครั้งนี้ เมื่อหญิงสาวทั่วเมืองทราบข่าว ทุกคนก็พากันตื่นเต้น และฝันหวานว่าตัวเองจะมีโอกาสได้แต่งงานกับเจ้าชายรูปงาม เช่นเดียวกับซินเดอเรลล่า เธอเองก็ใฝ่ฝันมาตลอดเวลาว่าจะได้เต้นรำในฟลอร์ที่งดงาม และเป็นอิสระจากงานบ้านอันล้นมือเหล่านี้ แต่เมื่อเด็กสาวขอไป แม่เลี้ยงใจร้ายจึงกลั่นแกล้งต่างๆนานา จนซินเดอเรลล่าไม่มีชุดใส่ไปงานเต้นรำ พร้อมกับออกคำสั่งให้อยู่ทำงานบ้าน ล้างจาน ขัดพื้น และเตรียมเตียงนอนไว้ให้พี่สาวทั้งสอง เพราะเมื่อทุกคนกลับบ้านมา ก็คงจะอ่อนเพลียและง่วงนอนมากๆ แม่เลี้ยงใจร้ายและลูกสาวทั้งสองคนพากันแต่งเนื้อแต่งตัว จากนั้นรถม้าก็มารับพวกเขาเดินทางไปร่วมงานยังปราสาท เหลือเพียงแต่ซินเดอเรลล่าเท่านั้นที่ต้องเฝ้าบ้าน และทำงานบ้านต่างๆ ตามที่แม่เลี้ยงสั่งเอาไว้ มีหนำซ้ำแม่เลี้ยงยังกำชับไม่ให้ซินเดอเรลล่าออกจากบ้านโดยเด็ดขาด ครั้นเมื่อเสียงเพลงจากงานเต้นรำแว่วมา ซินเดอเรลล่าผู้น่าสงสารก็ยิ่งรู้สึกน้อยใจและโศกเศร้า เธอเริ่มก้มหน้าและร้องไห้ไม่ยอมหยุด ในขณะที่ซินเดอเรลล่ากำลังร้องไห้อยู่นั้น จู่ๆนางฟ้าแม่ทูนหัวก็ปรากฏกายขึ้น อย่าร้องไห้ไปเลยซินเดอเรลล่า ฉันรู้ว่าเธออยากไปงานเต้นรำ และฉันจะเนรมิตความฝันนั้นให้เป็นจริงเอง จากนั้นนางฟ้าก็เริ่มร่ายคาถาเสกชุดราตรีสีขาวแสนงดงาม พร้อมกับรองเท้าแก้วให้ซินเดอเรลล่าได้สวมใส่ พร้อมเนรมิตฟักทองกับพวกหนูในบ้านให้กลายเป็นรถม้าและคนขับรถ เพื่อพาซินเดอเรลล่าไปร่วมงานเหมือนกับหญิงสาวคนอื่นๆ ซินเดอเรลล่าดีใจจนแทบไม่เชื่อสายตา เพราะตอนนี้เธอดูสวยราวกับเป็นเจ้าหญิงเลยทีเดียว แต่ก่อนที่ซินเดอเรลล่าจะเดินทาง นางฟ้าได้เตือนซินเดอเรลล่าว่า ซินเดอเรลล่า เธอต้องกลับบ้านก่อนเที่ยงคืน เพราะเวทมนต์ของฉันจะมีฤทธิ์ถึงเพียงแค่นั้น ทุกอย่างจะกลับกลายเป็นสภาพเหมือนเดิม เข้าใจไหมจ๊ะ ซินเดอเรลล่าตอบกลับว่าเข้าใจ จากนั้นเธอก็ขึ้นรถม้าและเดินทางไปยังงานเลี้ยงของเจ้าชายทันที เมื่อซินเดอเรลล่าปรากฏกายในพระราชวัง ทุกสายตาต่างก็หันมองมาที่เธอราวกับโดนสะกด เพราะหญิงสาวคนนี้ทั้งสวยสง่าและโดดเด่นที่สุดในงาน เธอเป็นใครกัน ผู้คนต่างกระซิบถาม แม้แต่พี่สาวทั้งสองคนของเธอก็สงสัย และรู้สึกคุ้นๆหน้า แต่ไม่แน่ใจว่าเคยเจอที่ไหน เมื่อเจ้าชายสบตากับซินเดอเรลล่าก็ตกหลุมรักในทันที เขาต้องมาขอเธอเต้นรำด้วย ท่ามกลางความผิดหวังของสาวๆทั่วเมือง เพราะเจ้าชายเต้นรำกับซินเดอเรลล่าเพียงคนเดียวตลอดค่ำคืนนั้น เธอชื่ออะไรท่านหญิง เจ้าชายเอ่ยถามซินเดอเรลล่า ไม่สำคัญหรอกว่าฉันจะเป็นใคร เพราะถึงอย่างไรท่านก็ไม่มีโอกาสได้พบฉันอีกแล้ว โอ้เช่นนั้นหรือ แต่ฉันมั่นใจว่าเราจะได้พบกันอีกแน่นอน เจ้าชายตอบ ซินเดอเรลล่าและเจ้าชายต่างมีความสุขมาก แต่เวลาผ่านไปรวดเร็วเหลือเกินไม่ทันไร นาฬิกาก็บอกเวลาเที่ยงคืน ซินเดอเรลล่านึกถึงคำเตือนของนางฟ้าทูนหัว เธอแทบจะไม่ได้ร่ำลาเจ้าชาย และหมุนตัวออกจากงานทันที วิ่งลงบันไดพระราชวังอย่างรวดเร็ว เท่าที่เธอทำได้ เจ้าชายวิ่งตามหญิงสาวปริศนาพลางร้องถามชื่ออีกครั้ง แต่ซินเดอเรลล่าไม่ได้ตอบ ระหว่างนั้นรองเท้าแก้วข้างหนึ่งของเธอก็หลุดออก เธอไม่มีเวลาหันไปเก็บแล้ว จึงต้องจำใจทิ้งรองเท้าข้างนั้นไว้ให้เจ้าชายดูต่างหน้า แล้วขึ้นรถฟักทองกลับไปยังบ้านได้ทันเวลา เจ้าชายได้เก็บรองเท้าของเธอไว้ และสั่งให้เสนาบดีค้นให้ทั่วราชอาณาจักรเพื่อตามหาผู้หญิงผู้เป็นเจ้าของรองเท้าแก้วข้างนี้ หากใครสวมได้เจ้าชายจะแต่งงานกับเธอ เสนาบดีได้นำรองเท้าแก้วไปตามบ้านต่างๆ เพื่อให้หญิงสาวทุกคนได้ลอง จนมาถึงบ้านของแม่เลี้ยง เมื่อลูกสาวทั้งสองคนลองครบแล้ว แต่ก็ไม่สามารถใส่ได้ นางก็โกหกว่าไม่มีหญิงสาวในบ้านอีก พร้อมทำลายรองเท้าแก้วจนแตกละเอียด คนต่างหมดหวังว่าจะไม่สามารถหาหญิงสาวปริศนาของเจ้าชายได้ แต่สุดท้ายซินเดอเรลล่าก็หยิบรองเท้าแก้วอีกข้างที่เก็บไว้ขึ้นมา เธอสวมใส่รองเท้าแก้วนั้นได้พอดีเป๊ะ มากับเราเถิดท่านสุภาพสตรี เจ้าชายกำลังรออยู่ เสนาบดีพาเธอขึ้นรถม้าไป เมื่อซินเดอเรลล่าถึงพระราชวัง เจ้าชายก็มอบแหวนหมั้นให้กับเธอและขอเธอแต่งงาน จากนั้นทั้งคู่ก็ได้ครอบครองรักกันอย่างมีความสุขตราบนานเท่านาน